บท ที่ 1 ทำความเข้าใจการตลาดเครือข่าย MLM คืออะไรและอะไรที่ไม่ใช่อธิบายการตลาดเครือข่ายให้ผู้อื่นเข้าใจ เป็นงานสำคัญจำเป็นยิ่ง ทุกคนคงเคยประสบปัญหาทางการเงินกันมาบ้างแล้วไม่มากก็น้อยอย่างที่หลายคนเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยแต่ในวันนี้มีอีกทางเลือกหนึ่งการตลาดเครือข่ายเส้นทางที่จะทำให้คุณปลอดภัยทางการเงินมากขึ้นอ้างอิงข้อมูลจากสมาคมขายตรง ในขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเติบโต ที่อัตรา 4% อุตสาหกรรมขายตรงกลับเติบโตได้ดีกว่า อยู่ที่ 5.9% ซึ่งเป็นการเติบโตที่ดีกว่าเศรษฐกิจ โดยรวมทั้งหมดถึงเกือบ 48% ท่านจะพบตัวเลขการเติบโตที่คล้ายๆกันนี้ได้ทั่วโลกถ้าท่านกำลังมองหารายได้เสริมความมั่นคงมองหาอิสรภาพทางการเงินไร้ขีดจำกัด และอยากจะเป็นผู้กำหนดชีวิตอิสระของท่านเองหากจะเคลื่อนสูง ขึ้นอีกท่านจำเป็นต้องเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้และเพื่อ ความสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืนท่านจำเป็นต้องรู้วิธีอธิบายธุรกิจนี้ให้ผู้อื่นเข้าใจ เรามาเริ่มกันเลยการตลาดเครือข่ายหรือการตลาดหลายชั้นเป็นหนึ่งในหลายๆวิธีณปัจจุบันที่บริษัทต่างๆใช้ในการเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภค ซึ่งเติบโตเร็วที่สุดรวมถึงยังถูกเข้าใจผิดมากที่สุดด้วยก่อนปี 2012 สินค้าและบริการต่างๆมูลค่าเกือบ 167 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือราว 5 ล้านล้านบาทได้ถูกเคลื่อนผ่านการตลาดเครือข่ายและบริษัทขายตรงต่างๆขอให้ท่านคอยจับตาดู MLM ใน ทศวรรษที่ 21 นี้จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้เพื่อถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจให้แก่ท่านและท่านผู้อ่านผ่านภาพและตัวอย่างต่างๆไปสู่ความเข้าใจที่ว่าอะไรคือ MLM และอะไรที่ไม่ใช่เรายังจะแสดงให้ท่านเห็นอีกด้วยว่าท่านจะอธิบายเรื่องนี้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรขอย้ำอีกครั้งว่าอย่างมีประสิทธิภาพผู้เขียนขอเน้นอีกครั้งว่าการอธิบายการตลาดเครือข่ายให้ผู้อื่นเข้าใจเป็นงานสำคัญยิ่งเมื่อท่านอ่านหนังสือเล่มนี้จบ ท่านจะทราบถึงความจำเป็นของการทำ ตลาดเครือข่ายและยังรู้วิธีอธิบายให้คนอื่นๆเข้าใจมันด้วยหนังสือเล่มนี้ควรใช้เป็นคู่มือฝึกสอนขณะที่ท่านกำลังพัฒนาองค์กรการตลาดเครือข่าย ท่านกำลังสอนให้พวกเขาทำธุรกิจนี้เป็นมันถูกเขียนขึ้นมาให้เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยท่านฝึกสอนคนในองค์กรขอให้ท่านรวม มันไว้ในชุดข้อมูลเริ่มต้นโปรแกรมธุรกิจของท่าน บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากผู้เขียนได้พัฒนา ขึ้นในปี 1973 ซึ่งเป็นเนื้อหาสาระพื้นฐานหลักของหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนได้เข้าร่วมการตลาดหลายชั้นตั้งแต่ปี 1969 หนังสือเล่มนี้จะ ครอบคลุม เนื้อหาการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้ง 10 บทซึ่งได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะเข้าไป ในรายละเอียดของทั้ง 10 บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากขอให้ผู้เขียนได้ตอบคำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดและยังเป็นคำถามพื้นฐานที่สุดอีกด้วย MLM คืออะไรคำถามนี้บ่อยครั้งมักจะถูกถามเพราะเข็มกลัดที่พวกเขาติดไว้เป็นประจำตลอดหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนจะใช้คำว่า MLM สลับกันไปกับคำว่าการตลาดหลายชั้นหรือการตลาดเครือข่ายเรามาแยกย่อยทำความเข้าใจกันทีละคำการตลาดมีความหมายง่ายๆคือการ เคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการจากผู้ผลิตจนถึง มือผู้บริโภคหลายชั้นหลายหมายถึงระบบการจ่ายผลตอบแทนซึ่งจะจัดสรร แบ่งจ่ายให้กับคนที่เป็น เหตุให้สินค้าหรือบริการนั้นเคลื่อนไหวหลาย หมายถึงมากกว่าหนึ่งชั้นหากจะใช้คำว่ารุ่นน่าจะถูกต้องมากกว่าซึ่งมันน่าจะถูกเรียกว่าการตลาดหลายรุ่นแต่อย่างไรก็ตามเราจะยังคงใช้คำว่า หลายชั้นต่อไปเพราะว่ามันเป็น คำสามัญธรรมดาและง่ายต่อความเข้าใจในความเป็นจริงเราพบว่ามีกลุ่มคนที่ รวมตัวกันขึ้นอย่างผิดกฎหมายในแบบลูกโซ่หรือพีระมิดพยายามทำตัวพวกเขาเองให้อยู่เหมือนกับโปรแกรมการตลาดหลายชั้นและสิ่งนี้เองที่ได้สร้างตำหนิด่างพร้อยให้แก่ MLM ซึ่งเป็นการตัดสินที่ไม่ยุติธรรมนักส่งผลให้บริษัท MLM ใหม่ๆหลายบริษัทหันไปใช้ชื่ออื่นแทน ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า 5 ช่องทางค้าขาย 5 ช่องทางค้าขายตอนนี้เราจะพาท่านเข้าสู่พื้นฐาน ที่ท่านจำเป็นต้องเข้าใจเพื่อทำความสำเร็จของท่านและเพื่อความสำเร็จของคนเหล่านั้นที่ท่านพาเขามาในเครือข่ายของท่านขอให้ท่านเรียนรู้ข้อมูลนี้เพื่อ ให้ท่านสามารถสอนคนอื่นต่อไปได้โดยพื้นฐานมีวิธีเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการอยู่เพียง5วิธี ท่านอาจจะชู5นิ้วขึ้นมาด้วยประกอบการอธิบายเมื่อท่านกำลังนำเสนอประเด็นนี้ 1. ขายปลีก ผู้เขียนแน่ใจว่าทุกคนคุ้นเคยกับร้านค้าปลีกเช่นร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำร้านขายยาห้างสรรพสินค้าเป็นต้นท่านไปที่ร้านร้านหนึ่งและ ซื้อบางสิ่งมาบริโภคนั้นคือขายปลีก 2. การขายตรงโดยปกติแต่ไม่เสมอไปเรามักจะพบอยู่ในการขายประกันการขายเครื่องครัว การ ขายสารานุกรมสาวเอวอนปาร์ตี้ทัพเปอร์แวร์ตามบ้านสิ่งเหล่านี้เป็นบาง ตัวอย่างของการขายตรงใครคนหนึ่งกำลังพยายามขายบางสิ่งให้อีกคนหนึ่ง ซึ่งหน้า 3 การตลาดหลายชั้นการตลาด เครือข่าย MLM คือสิ่งที่เราจะพูดคุยทำความเข้าใจกันต่อไปโดยตลอดหนังสือนี้ท่านไม่ควรสับสนกับสองอย่างแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการขายตรงซึ่งเป็นความสับสนที่มักจะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ 4. การตลาดส่งตรงการส่งสินค้าทางไปรษณีย์การสั่งซื้อสินค้าทางโทรศัพท์และแคตตาล็อกสินค้าหรือทีวี DVD 5. การตลาดออนไลน์ช่องทางนี้ครอบคลุมหลากหลายวิธีในการเคลื่อนสินค้าวิธีการโดยใช้อินเทอร์เน็ตร่วมด้วยอย่างเช่น เว็บไซต์ ถือเป็นร้านขายปลีกออนไลน์แห่งหนึ่งรูปแบบธุรกิจอื่นๆอาจจะใช้ Google อีเมลและสื่อสังคมออนไลน์เป็นตัวช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์บางคนอาจจะถามถึงช่องทางที่ 6 ซึ่งคนมักจะสับสนกับ MLM อย่างที่ผู้เขียนได้กล่าว ถึงไปก่อนหน้านี้แล้วว่า พวกเขาพยายาม พรางตัวให้ดูคล้ายๆ MLM เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาไม่เหมือนเราในความเป็นจริงก็คือพีระมิดเป็นสิ่งผิดกฎหมายหนึ่งในเหตุผลหลักสำคัญที่มันผิดกฎหมายก็เพราะว่าพวกเขาล้มเหลวในการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการ ถ้าจะพูดให้ตรงกว่านั้นก็คือพวกเขาไม่สนใจการเคลื่อนไหวสินค้าหรือบริการลูกโซ่พีระมิดเป็นเหมือน เกม หลอกเอาเงินถ้าสินค้าไม่เคลื่อนไหวท่านจะสามารถเรียกมันว่าการตลาดได้ อย่างไรเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเป็นการตลาดหลายชั้นได้จริงที่ว่าพีระมิดมีหลายชั้นแต่มันไม่ใช่การตลาดความเห็นท้วงติงส่วนใหญ่ที่ผู้คนมีเกี่ยวกับการตลาดหลายชั้นเนื่องมาจากพวกเขายังไม่เข้าใจจริงๆว่า MLM ขายตรงมีวิธีทำตลาดแตกต่างกันอย่างไรความสับสนนี้เป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้เพราะว่าบริษัท MLM ซึ่งเป็นที่ยอมรับเกือบทั้งหมดเป็นสมาชิกสมาคมขายตรง ท่านอาจจะเคยตกอยู่ในสภาพหรือบางทีอาจจะกำลังคิดถึง นักขายตรงแบบเคาะประตูบ้านทั้ง หลายเพราะท่านได้เคยประสบกับผู้จำหน่ายที่มาเคาะประตูบ้านท่านเพื่อขายบางสิ่งให้แก่ท่านมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ MLM ต่างจากการขายปลีกและการ ขายตรงความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือ MLM ท่านอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองแต่ไม่ใช่โดยตัวท่านเอง ไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองหรือไม่เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านดำเนินธุรกิจท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้อง ข้องเกี่ยวกับการหักภาษีแต่ในหนังสือเล่มนี้เราจะไม่เข้าไปพูด ถึงความได้เปรียบในการหักลดหย่อนภาษีนักบัญชีภาษีสามารถให้ข้อมูลนี้ได้ หรือจากหนังสือเล่มอื่นๆที่เขียนเรื่องภาษีการอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองหมายถึงท่านกำลังซื้อสินค้าราคาขายส่งจากบริษัทที่ท่านเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่สิ่งนี้หมายถึงท่านสามารถและควรจะ ใช้หรือบริโภคสินค้าเหล่านั้นเป็นการส่วนตัว หรือภายในครอบครัวของท่านเอง คนมากมายเข้าร่วมกับบริษัทด้วยเหตุนี้เพียงอย่างเดียวในตอนแรกเพื่อซื้อสินค้าราคาขายส่งและหลายคนในจำนวนนั้นก็เริ่มจริงจังในระหว่างการสร้างองค์กร และเนื่องจากท่านกำลังซื้อสินค้าที่ราคาขายส่งท่านยังสามารถทำกำไรได้อีกถ้าหากท่านต้องการด้วยการ ขายสินค้าเหล่านั้นที่ราคาขายปลีกความเข้าใจผิดพบได้บ่อยที่สุดเกี่ยวกับ MLM อีกอย่างหนึ่งก็คือความ นึกคิดที่อุปโลกขึ้นเองว่าท่านจำเป็นต้องขายปลีกจึงจะขยายธุรกิจให้ใหญ่โต ได้และยังมีอีกหลายๆคนถูกบอกว่าจำเป็นต้องขายปลีกและการขายปลีกไม่ควรถูกละเลยในบางโปรแกรมถึงกับกำหนดยอดขายปลีกเป็นเกณฑ์ในการบรรลุคุณสมบัติเพื่อรับโบนัสท่านอาจจะขายปลีกก็ได้ถ้าท่านต้องการหรือท่านจำเป็นต้อง ทำเพื่อบรรลุข้อกำหนดของบริษัทแต่การจะสร้างธุรกิจ MLM ให้เกิดรายได้มหาศาลหรือประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่นคงท่านจะต้องสร้างองค์กรสร้างคนพัฒนาผู้นำจริงที่ว่ายอดขายสินค้าเป็นผลลัพธ์สำคัญลำดับต้นๆที่ไม่ควรถูกละเลยเด็ดขาดแต่ยอดขายในธุรกิจการตลาดเครือข่ายที่มาแตกต่างจากยอดขายปลีกทั่วไปที่เราคุ้นเคยโปรดอย่าสับสนในการตลาดเครือข่ายยอดขายที่เข้าขั้นประสบความสำเร็จจะเป็นผลมาจากการสร้างองค์กรที่ดีและ แค่แบ่งปันสินค้าเล็กๆน้อยๆให้กับครอบครัวญาติหรือกับเพื่อนๆนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราอุทิศเวลามากมายไปกับการสอนท่านให้รู้วิธีสร้างองค์กรและนี่ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราจึงบอกท่านว่าท่านทำธุรกิจนี้แต่ไม่ใช่โดยตัวท่านเองท่านไม่ได้อยู่ทำธุรกิจนี้เพียงลำพังวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าซึ่งถือเป็นสาระสำคัญหลักก็คือการสร้างทีมให้เติบแข็งแกร่ง ประเด็นสำคัญขอให้กิจกรรมการขายของท่านเกิดขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติในระหว่างการสร้างองค์กร ผู้คนมากมายล้มเหลวมากกว่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่าพวกเขาพยายามทำธุรกิจนี้ทางอ้อมพวกเขาพยายามจะสร้าง องค์กรโดยเน้นไปที่การขายในขณะ ที่ท่านอ่านบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากในบทถัดๆไปท่านจะได้พบว่าทำไมการขายจึงไม่ ได้ผลเมื่อเราพูดถึงการขายคนประมาณ 95% จะถูกกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกนึกคิดลบๆขึ้นในใจในธุรกิจ MLM ท่านไม่จำเป็นต้องขายสินค้าในแบบวิธีปฏิบัติที่คนทั่วไปรับรู้แต่อย่างไรก็ตามสินค้าจะต้องเคลื่อนไหวไปสู่ผู้บริโภคมิเช่นนั้น จะไม่มีใครจ่ายเงินให้ท่านผู้เขียนได้ให้คำจำกัดความการขายไว้ว่าการเข้าพบคนแปลกหน้าและพยายามขายบางสิ่งให้กับคนคนนั้นทั้งที่คนคนนั้นไม่ต้องการหรือไม่จำเป็นต้องมีผู้เขียนขอย้ำอีกครั้งสินค้าต้องเคลื่อนไหวมิเช่นนั้นจะไม่มีใครจ่ายเงินให้ท่านการตลาดเครือข่ายเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ถูกใช้เรียกแทน MLM ขณะที่ท่านกำลังสร้างองค์กร ในความเป็นจริงแล้วท่านกำลังสร้างเครือข่ายหนึ่งขึ้นมาซึ่งท่านสามารถระบายสินค้าผ่านช่องทางเครือข่ายของท่านการขายปลีกเป็นพื้นฐานของการตลาดเครือข่ายกิจกรรมการขาย ใน MLM หรือในการตลาดเครือข่ายเกิดขึ้นมาจากการที่ผู้จำหน่ายแบ่งปันสินค้ากับเพื่อนๆ เพื่อนบ้านและญาติๆของพวกเขา พวกเขาไม่เคยต้องออกไปพูดกับคนแปลกหน้าเลย การสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและมีขนาดใหญ่ท่านจำเป็นต้องสร้างสมดุลท่านจำเป็นต้องอุปถัมภ์สปอนเซอร์และสอน MLM และในระหว่างกระบวนการอุปถัมภ์และสอนท่านจะสามารถสร้างฐานลูกค้าขึ้นมาได้เองโดยการขายปลีกให้กับเพื่อนๆ เพื่อนบ้านและญาติๆของท่านอย่าพยายามขายโปรแกรมธุรกิจของท่านให้กับคนทั้งโลกโดยลำพังตัวท่านเองจำไว้ว่าการตลาดเครือข่ายหรือ MLM คือการสร้างองค์กร ซึ่งมีผู้จำหน่ายอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากและ ผู้จำหน่ายเหล่านั้นกำลังขายปลีกเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เขา รู้จักวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีกว่ามากใช้ความพยายามกันคนละเล็กคนละน้อยแทนจะต้องทำทั้งหมดนั้นเพียงลำพังตัวคนเดียว ตัดงบโฆษณาทุ่มเงินเพื่อสินค้าบริการเหนือกว่าบริษัท MLM เกือบทั้งหมดไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลไปกับการโฆษณาวิธีโฆษณาที่เกือบจะเป็นลักษณะผูกขาดและนิยมใช้กันก็คือการบอกต่อ กันไป ปากต่อปากและด้วยเหตุนี้เองบริษัท MLM เหล่านั้นจึงมีเงินเหลือเฟือทุ่มให้กับการพัฒนาสินค้าและ ผลที่ได้ก็คือบริษัทเหล่านั้นมักจะมีสินค้าที่มีคุณภาพสูงกว่าสินค้าประเภทเดียวกันกับที่วางขายปลีกตามร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถใช้สินค้าที่มีคุณภาพสูงเหล่านี้และแบ่งปันมันให้กับเพื่อนๆโดยวิธี ง่ายๆท่านเพียงขอให้พวกเขา เปลี่ยนจากสินค้าเดิมยี่ห้อเก่ามาใช้ สินค้าใหม่ซึ่งท่าน ได้พบจากประสบการณ์ตรงของท่านเองว่ามันมีคุณภาพดีกว่าถึงตอนนี้ท่านคงได้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่การเข้าพบคนแปลกหน้าแบบเคาะประตูบ้านโปรแกรม การตลาดเครือข่ายหรือ MLM ท่านที่ผู้เขียนรู้จักมักจะสอนถึงวิธีง่ายๆนี้ในการแบ่งปันสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพให้กับเพื่อนๆซึ่งนั่นก็คือ ทั้งหมดที่เราเรียกว่าการขายใน MLM แต่ ผู้ เขียนชอบเรียกว่าแบ่งปันเพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆความสำคัญของการอุปถัมภ์สปอนเซอร์อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ MLM แตกต่างจากขายตรงก็คือ การอุปถัมภ์การสปอนเซอร์ผู้จำหน่ายใหม่ๆในธุรกิจ การขายตรงหรือกระทั่งบริษัท MLM เองบางแห่งอาจจะใช้คำว่าหาสมาชิกใหม่แต่การอุปถัมภ์และการหาสมาชิกใหม่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันท่านอุปถัมภ์ใครคนหนึ่งและสอนเขาให้รู้วิธีทำสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่วิธีการสร้างธุรกิจของพวกเขาเอง ทำสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่วิธีการสร้างธุรกิจของพวกเขาเองการหาสมาชิกใหม่เป็นเพียงแค่การเพิ่มคนเข้ามาในองค์กรไม่มีความมุ่งมั่นใดๆต่อความสำเร็จของพวกเขาใคร ก็ตามที่ถูกชักชวนเข้ามาโดยไม่ได้รับการฝึกสอนและการสนับสนุนที่จำเป็นคนเหล่านั้นจะล้มเหลวไปในไม่ช้าอัตราการลดขนาดของคนกลุ่มนี้มีสูงมากผู้เขียนขอเน้นว่ามีคนแตกต่างที่ชัดเจนมากๆระหว่างการอุปถัมภ์สปอนเซอร์ใครสักคน และแค่การ เซ็นใบสมัครพวกเขาเข้ามา เมื่อท่านอุปถัมภ์คนคนหนึ่งท่านกำลังให้คำมั่นสัญญากับเขาถ้าท่านไม่ตั้งใจรักษาสัญญาท่านกำลังหลอกลวงเขาให้เซ็นใบสมัครมาถึงณจุดนี้ทั้งหมดที่ท่านจำเป็นต้องทำก็คือตั้งใจรักษาสัญญาด้วยการช่วยเหลือพวกเขาให้สามารถสร้างธุรกิจของพวกเขาได้เองหนังสือเล่มนี้เป็นเครื่องมือที่ให้ประโยชน์อย่างประเมินค่าไม่ได้มันจะแสดงให้ท่าน ได้เห็นว่าท่านต้องทำอะไรและทำอย่างไรมันคือความรับผิดชอบของผู้อุปถัมภ์ที่จะต้องสอนทุก สิ่งทุกอย่างที่เขารู้เกี่ยวกับธุรกิจที่เขากำลังทำให้แก่ทุกคน ที่พวกเขาพาเข้ามาในธุรกิจเช่นวิธีการสั่งสินค้าการบันทึกและการเก็บรักษาข้อมูลวิธีการออกสตาร์ทวิธีการสร้างและวิธีฝึกสอนคนในองค์กรหนังสือเล่มนี้จะอยู่ คู่ท่านไปตลอดทาง เพื่อให้ท่านสามารถบรรลุความรับผิดชอบนี้การอุปถัมภ์คือสิ่งที่ทำให้การตลาดหลายชั้นเติบโตและขนาดนี้องค์กรของท่านขยายใหญ่โตขึ้นท่านเอง ก็กำลังกลายเป็นนักธุรกิจอิสระที่ประสบความสำเร็จท่านได้เป็นนายตัวเองหากท่านทำงานให้บริษัทขายตรงและท่านตัดสินใจออกจากงานนั้นเพื่อเปลี่ยนไปทำงานในพื้นที่อื่นๆท่านจะต้อง ไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้งในบริษัท MLM เกือบทั้งหมดที่ผู้เขียนรู้จักท่านสามารถย้ายไปทำงานยังพื้นที่อื่นๆของประเทศและอุปถัมภ์สปอนเซอร์คนใหม่ๆได้โดยไม่สูญเสียยอดจำหน่ายซึ่งเป็นผลมาจาก กิจกรรมการซื้อของกลุ่มคนเก่าๆที่ท่านได้สร้างทิ้งไว้ ก่อนหน้าทำงานหาเงินหรือจะสู้ปลูกความมั่งมี ทำงานหาเงินหรือจะสู้ปลูกความมั่งมี ในโปรแกรมการตลาด หลายชั้นทั้งหลายท่านสามารถทำเงินได้มากมายอาจจะใช้เวลามากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปแล้วแต่บริษัทแต่การทำเงินได้มากมายร่ำรวยมั่นคงจะเกิดขึ้นมาจากการสร้างองค์กรสร้างคนพัฒนาผู้นำย้ำอีกครั้งไม่ใช่การออกไปขายสินค้าท่านมั่นใจได้เลยว่าท่าน สามารถมีชีวิตอยู่ได้ดีจากบางโปรแกรมธุรกิจโดยการออกไปขายสินค้าแต่ด้วยการสร้างองค์กร ซึ่งเป็นหน้าที่พื้นฐานของท่านท่านจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักฐาน ขึ้นมาได้คนมากมายเริ่มต้นธุรกิจ MLM ด้วยความคิดที่จะทำเงิน 1,000 ถึง 3,000 บาทหรืออาจจะ 6,000 บาทต่อเดือนและทันทีที่พวกเขาตระหนักได้ว่าถ้าพวกเขาจริงจังกับธุรกิจนี้พวกเขาจะสามารถทำเงินได้มากถึง 30,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นผู้เขียนขอย้ำอีกครั้งโปรดจำไว้ว่าไม่มีใครสามารถทำเงินได้มากขนาดนั้นถ้าเพียงแค่ เขาออกไปขายสินค้าเขาจะสามารถทำเงินมากขนาดนั้นได้ด้วยการสร้างองค์กรสร้างคนพัฒนาผู้นำจุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือเพื่อสอนสิ่งต่างๆที่ท่านจำเป็นต้องรู้เพื่อให้ท่านสามารถสร้างองค์กรและสร้างมันได้อย่างรวดเร็วและเพื่อใช้ปรับทัศนคติเกี่ยวกับ MLM ให้เป็นไปอย่างถูกทิศถูกทางหากมีใครสักคนคิดว่าการตลาดหลายชั้นผิดกฎหมายและเข้าใจไปเองว่า MLM คือพีระมิดท่านก็จะมีปัญหาในการอุปถัมภ์สปอนเซอร์เขาท่านจะต้องสอนให้พวกเขา เห็นข้อเท็จจริงต่างๆเพื่อกำจัดทัศนคติผิดๆที่ว่าองค์กร MLM องค์กรพีระมิดตัวอย่างหนึ่งที่ท่านสามารถแสดงให้พวกเขาเห็นได้ก็คือ ภาพประกอบด้านล่างพีระมิดจะถูกสร้างจากยอดบนลงล่างและมีเพียงคนที่เริ่มต้นก่อนเท่านั้นที่จะมีโอกาสขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดได้ในสามเหลี่ยม MLM ทุกคนเริ่มจุดล่างสุดและทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างองค์กรขนาดใหญ่คนใหม่ๆสามารถสร้างองค์กรหนึ่งให้มีขนาดใหญ่ได้หลายเท่ากว่าของผู้อุปถัมภ์ของเขาเสียอีกถ้าเขาต้องการ ภาพรวมการตลาดเครือข่ายตอนนี้ท่านคงเข้าใจพื้นฐานการตลาดเครือข่ายแล้วเรามาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันต่อวัตถุประสงค์หลักอีกอย่างเมื่อเราเรียนรู้มา จนถึงบรรทัดนี้ก็คือการทำให้ท่านมีความสามารถที่จะพาผู้มุ่งหวังของท่านเข้าสู่การสนทนาในเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับ MLM และอธิบายถึง ความแตกต่างระหว่างการขายปลีกการขายตรงและการตลาดหลายชั้นและนั่นก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการอุปถัมภ์สปอนเซอร์ เขาเข้าสู่พาหนะ MLM ของท่านอย่างที่ผู้เขียนได้กล่าวไป ตอนต้นว่าการตลาดเครือข่ายและธุรกิจขายตรงณปัจจุบันมีขนาดใหญ่เกินกว่า 166 พันล้านเหรียญสหรัฐ คนส่วนใหญ่ยัง ไม่ตระหนักกันเลยว่า MLM เป็นธุรกิจขนาดใหญ่จริงๆ การตลาด หลายชั้นอยู่กับพวกเรามานานกว่า 75 ปีแล้วบางบริษัทอยู่มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองและกำลังสร้างรายได้ให้พวกเขามากกว่า 30,000 ล้านบาทต่อปี ผู้เขียนรู้จักบริษัทหนึ่ง ที่ทำยอดขายในปีแรกได้กว่า 200 ล้านบาท ปีที่สองทำได้มากกว่า 2,000 ล้านบาท ปีที่สามยอดขายทะลุ 4 ล้านล้านบาท พวกเขาตั้งเป้าไว้ที่ 30,000 ล้านบาทต่อปี ก่อนถึงปีที่ 10 หลักการที่ผู้เขียนได้ให้ไว้ในหนังสือเล่มนี้จะช่วยทำให้ เป้าหมายนั้นกลายเป็นจริงการออกสตาร์ทอย่างราบรื่นและรวดเร็วสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ในบริษัท MLM ใครก็ได้ การตลาดหลายชั้นยังเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ผลิตสินค้าสามารถนำสินค้าใหม่ๆออกสู่ตลาด ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านก้อนโตหรือต้องยอมแพ้อย่างหมดรูปให้กับสินค้าของคนอื่นที่ดียิ่งกว่ามันเป็นโอกาสที่ท่านจะได้แบ่งปันความสวยงามของการตลาดเครือข่ายซึ่งควงคู่มาด้วยกันกับการสร้างธุรกิจนี้และนั่นคือสิ่งที่เราจะอธิบายเพิ่มเติมในบทต่อๆไป